หลวงพี่โด่งเอากระทงมาส่ง หลวงพี่เป็ดนะ มาแล้ว โอ้โห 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 เป็นกระทงจากบ้านท่ากลาง มาสู่บ้านท่าเพลิง <laughs> หลวงพี่โด่ง เอามาส่งนะ ติดต่อซื้อได้ที่วัด ใหม่สามัคคี วัดตะเคียนบ้านท่ากลางนะ หลวงพี่เป็ดก็เลยให้พี่โด่งเอามาส่ง อันละ50 บาทสำหรับหลวงพี่เป็ดนะ แล้ว
กระทงการกุศล
กระทงการกุศลนะ ที่เห็นลงในเฟซที่ทำหน้าซุ้มประตูเหรอ
ครับ